กระทายไว้ก่อน
ถ่ายเข้าแล้ว เอามาอีกก็บ่พอกันพี่
อย่าว่าบ่ทายเพราะว่าเฮาบ่รู้ว่า
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเค
เอามาดิ ใส่รองเท้ามาเลย
โอ้เป็นไงสิวะ
โอ้โหสุดยอดโอ้เย็นเย็นเย็น
อ่ากล้องกล้องนี่ถ่าย
ครับ
ถ่ายได้ยัง
ได้มาได้ได้
เห็นไหม นี่อันนี้อีกอันหนึ่งของเขาเอาพัดแบตก่อนอ่ะ
ทีมช่างก็จะพาไปห้องน้ำ
อ้าวลืม
โอ้มันก่อนสิวะ
ลืมบอกกับบะอันนั้นมาโก
ครับ
นี่
กระบะเลย
นี่เหรอฮะ
ครับผมมือจับเด็บปะเนี่ยมือจับโอ้อยู่นี่อยู่นี่ค่อยเอาอันอันอันน้อยเด้อ
เจ๊เจ้าแล้ว
สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิกโกเจแปนนะครับผมถ่ายให้พี่ช่างพงอยู่นะฮะ
ครับผม จัดไปจัดไป
เดี๋ยว มาจังไหนวะ
โน
ช่องจิโกเจแปนถ่ายให้ช่างพง
อืม
ไปหมุน
ก็ตอนนี้นะฮะกำลังฉาบปูนนะฮะ
อืมบรรยายบรรยายต้องอย่างนั้นสิ
ให้อ่า
ฝากกล้องไปในตัว
ห้องน้ำพิชิตนะครับผม
อ่า
ก็จะฉาบแค่นี้ก็จะเสร็จนะอันนี้ก็เปิดโล่งแล้วไว้ระบายกลิ่นนะฮะ
อืม
นี่
แอบส่องข้างนอกนะคะ
มาครับเดี๋ยวผมไปใส่ปูนเพิ่มก่อนนะ
ส่องดูข้างนอก เราจะขึ้นพี่โจขึ้นไม่ไหว พี่โจ
ครับผม
อ่า
อย่าฟ้าบ่สร้าง ฮะ
ครับ นี่ก็
สร้าง เอาเลยแบบปูนเนี่ยเพื่อนดูทางได้
โอ้มันสูง
อืม
โอ้โห
เพราะว่าคนคนอันนี้คนเดียวนะ
มาแปรแปรนี่เฮียมเฮ้ยอยู่เสียเฮีย
มีอย่างอีก
ตรงนี้แหละ
อะไรอีกว่า
อีหยัง
ว่าเนี่ย
เพราะว่าเพื่อนนั่น
เอาก่อนเลยก่อนเลยฉาบปูนอยู่
เจ้าสาปูน
เออ
โอ้ย
ไอ้ซีดอย่าตบตีมูเด้อ
ปาดเฮียน
โอ้โหไวมากนะ
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
โอ้เห็นเขาเป็นอยู่บ่
บ่เป็นแล้ว
โอ
หวนเล่าซื้อนี่แล้ว
้
อ่า
เอ ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อครับสิปากแปรสาปูนคอยหัวแต่เคยเห็นสิปากแปรสาปูนกล้องเพิ่นเป็นบ่นี่
แมนโอ้โหแมนพี่กองขออยู่พี่
โอ้ เอา
โอแมน
พี่
กองทางพ่งเลยท่าน
เอ้ย
ไม่ใช่ของพี่ช่างพง
เออกองคอยละ
โทษนะครับขออภัยปูนคนในโครงการญี่ปุ่นเด้อโอ้เอฟซีเบิ่งเอาเด้อครับเด้อคอยเคยหัวแต่เห็นสิปากแปรสาปูน
เออสองแน่สองแน่แอดไทยสองแน่กองคอยละ
เอาบ่
เออสองไปสองไป
เธอแรกเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยสิปากแปรพี่น้องฝนที่ตกถล่มโคกหนองนากับมือแรกนี่แล้ววะ
เอาแมนบอก
คอยบ่เคยเห็นเจ้าสาปูนจักเทีย
เจ้าบ่มีบุญจังซั่นล่ะ
โอ้ย
เจ้าบ่มีบุญเนาะ
โอ้ฝีมืออยู่ตัวนี่
โอ้
โอ้
เขา
เนียนเว้ย นี่
นี่ไปโลดเงิน
แต่เฮียเครื่องนึงยังว่าห่วย
เงิน
เฮียเครื่องนึงยังว่า
เอ้ย โอ้โห
สาบเครื่องนึงเฮียเครื่องนึงยังว่าห่วย
เอา ไกลตัว
ดีดีก็บ่เฮ็ดดีก็บ่เฮ็ดเฮ็ดโลด
ไปนั่นแล้วอืมค่อย
เจ้าไปให้หยังก่อนนี่นะ
ค่อยไป
เจ้าไปต่อไฟมันแล้ว เอ้ย เจ้าไปต่อน้ำมันแล้วพี่ชัย
เดี๋ยวบ่
จะไปใส่อีก
พี่ชัย
ดูความมันตัดมันไม่ทำงาน
พี่ชัย
ค่อยจะไปอะ
ไปต่อน้ำมันแล้ว
น้ำไหน
น้ำนี่แหละ
มันต่อแล้วเราแม่
ของเจ้ามันปิดบ่ได้เด้สิได้เปิดน้ำไว้ตลอดไงข่อยเวลาข่อยท่านพอเดี๋ยวท่านมีถังแหม่เวลาข่อยห้องน้ำข่อยก็จะได้ตัวโอ้ย
ต่ออีหยัง
เสียแต่ผู้เดียวแท้
ต่ออีหยังเลย
ของเจ้าระบบตัดของเจ้าเด้มันเวลามันเต็มอ่ะ
โอ้โหค่อยจะไปซื้อนี่เด้
มันเป็นก้อนเลย
มีก่อน
อืม
ค่อยจะซื้ออุปกรณ์
ซื้ออุปกรณ์นี้อีก
ระบบคอยออยคอยไอตัวคอยตัดระบบนี้
เออก็หันแล้ว มันบ่ตัดนี่แล้วของข่อยแบบว่าเปิ้นก็เปิดถิ่มไว้บ่ได้นี่แหล้วเจ้านี่เนาะ
แม่นมันเกี่ยวหยังกับปั๊มของข่อย
บ่มันเวลาเปิดน้ำมื้อมื้อนั้นมื้อวานมื้อมื้อวานนี่ก็จะเปิดน้ำมันหล่น
โอ้ปูน
บ่แม่นเขาเจ้าลืมปิดวาล์ว
มันเต็มของเจ้า
ปูนเป็นก้อนเนาะ
ค่อยเปิดวาล์วพักกาว
อืม
แต่ค่อยก็ปิดวาล์วใต้อยู่เด้ล่ะ
ของไอ้เมฆกับบ่มีคือกัน
เออเมฆมันเฮ็ดไปแล้ว
บ่มี
ผมข่อยแล้วแล้วข่อยใส่ข่อยข่อยโทรมาบอกพี่ลอมปิดวาล์วผมไปปิดจังแล้วแล้ว
ต้องไปซื้อซื้อลูกร้อย
ผมซื้อลูกร้อยใส่ลูกร้อยมาใส่อีกบาดนี้
อาจารย์ผู้อื่นมันก็สิเปิดน้ำไว้ตลอดบ่ได้ไง
นั่นแล้ว
ถ้าพวกเจ้าบ่มีหม้องตัดนะ
โอ้ย เจ้าบ่ได้แล้ว เจ้าสิไปเปิดตลอดปั๊มเขาเจ้าเฮ็ดตลอดเด้ซัมเมอร์น่ะ
ถ้าบ่มีการไฟน้ำมันก็บ่เป็นหยัง
เป็น
บ่เป็นของข่อยอยู่อั่นอยู่กกอกก็ยังบ่เป็น
ของเจ้า
พวกข่อยเปิดไว้ตลอดเลยอยู่กกอกอะนะ
คอยถามเนี่ยอยู่โกกอกปั๊มที่มาตั้งอยู่สวนยางแมันบ่
เออ
ไอ้นั่นเขาเรียกปั๊ม automatic
เออ
ของพี่เน่งอะ submerse ใต้ดิน มันคนละอย่าง
บ่ใส่บ่ต้อง
จิกคือกันของข่อยก็ยังจิกของข่อยยังอันซ้ำเมื่อใต้ดินคือกัน
บ่ใส่ บ่ใส่บ่ต้องเลย
อยู่บ้านข่อยหันก็เปิดไว้ตลอดได้ล่ะ มันสิตัดเองเลยถ้าบ่มีการใส่น้ำมันสิตัดเอง
ผู้ใดว่าเสมินมันตัดนะนี่
ของข่อยก็ซ้ำเมือนวะนะ
ไปเบิ่งน้ำกันไป
ไปเบิ่งของข่อยอยู่บ้านไป
บอบอของพี่เน่งนี่ของแท้เลยเสมินของแท้เลย
เออของข่อยกับของแท้ให้กันแหละอยู่บ้านอยู่อุดรน่ะ
เสมินบ่มีตัด
ตัดเลย
ของเจ้าไปเสียบรถเจ้าไปเสียบรถของข่อยมันแล้วแล้ว
ครับปัญหาโลกแตกครับตอนนี้
เอารวดครับเพิ่นบ่เอาหรอก
คนหนึ่งตัดคนหนึ่งไม่ตัดครับ
อยู่
เพิ่นบ่พกเงินหรอกไอ้ชิดน่ะเพิ่นบ่พกเงินเศษหรอกพกแต่เงินใบของข่อยเจ้าเปิดรถบ่เกี่ยวของข่อยของข่อยมันเกี่ยวหมดแล้ว เปิดน้ำก็บ่เข้าแท่งข่อย
ปูนมาปูนมา
ปูนครับเนี่ยฮะ
เอามาเด้อนี่นี่
เจ้าเจ้าเปิดน้ำลงมากันนะ
ตักแล้วปูเนี่ยมาเด้อ
เปิดน้ำไหน
เปิดน้ำแท่งเจ้าอ่ะให้มันไหลมาหาข่อย
มาปู
น้ำอยู่แค่เครื่องแท่งหนึ่งแม่
เออมันไหลมาหาข่อย
มันสิไหลมาจังไหนบนถามมันไหลบ่ได้
มันสูงเนาะห่วย
มันไหลบ่ได้
ให้มันไหลย้อนกลับอ่ะเด้ข่อยเปิดนะ
บ่ได้ มันสิไหลย้อนกลับบ่ได้
แต่เฮ็ดให้มันไหลย้อนกลับตัวเฮ้ย
บ่
เนี่ยนะ FC เอ็นก็เสิร์ฟปูนให้ทีมช่างอยู่ด้านนอกนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องแอน family ด้วยนะคะเดี๋ยวตักปูน
ยังยังไม่ครบนั่นนะ
โอ้ก้อนพี่น้อง
กองไข่ใส่กองไข่ใส่หมด
ปูนยังเป็นก้อนวะคือเป็นก้อนวะ
ถึงก่อน
ถ่ายก้นพิชิต
เอาเอาดีๆเด้อไอ้ทิดเด้อ
นี่ของน้ำข่อยเอานะ
ห้ามเจ้าดอก
อืม
ฮะอ่างกุชชี่เนี่ยไว้ตรงไหนฮะ
อ่ะคนชี่เหรอ
ครับ
ยังไม่รู้เลย
กลางบ้านเลย
อืม
อืม
ไปเด้อ
บอกกับพัดลมมาเปิดกับบ่มา
เรื่อง
ลืมครับลืมแน่เนาะ
โอเคครับพี่ชิด จบ
ครับผม ฝากดูคลิปด้วยด้วยนะครับผมช่วงนี้สร้างรายได้ไม่ได้
ครับ
อืมเอาเบิ่งยามไหนล่ะบัดนี้
ย้อนหลังย้อนหลัง
อ๋อเบิ่งย้อนหลัง
โอเคครับ จบคลิปอย่างเท่านี้ครับ นี่ครับ